อนแม่เนยจ้ะ
และบัดเดือวันนี้
พัฒนาเขาคือคนต้านลดลงได้
พอมันหมดทุนยา
หมอนี่เออได้หับได้ห้องได้เอาได้
อ่านมาเป่า ลูกเต่า
เชื่อเลยพอพี่
สบาย
อยู่ด
เชื่อเลยี
ก็ฟังหรอกแม่สอมดอกสุลาพี
ฮะ ไอ้เธอ
เชื่อ
เพิ่มยัง
ช่วยช่วยใส่ใจครับ
ไอ้ละกันเงินคนเลย และบัดเดียววันนี้
อาลาเลย
เพิ่นมากาละ
ป้าก็ไปขาดอีกอะ
คนยามดี มันหากมียามอีก
อ่ายัง
เกี่ยวยามจีก็จีมาสู่สู่บูละสู่แวน
หมดแล้ว แม่น แม่นเหินเห่ามา
ก็ข้ามสู่เย
เช่ย
มาก็เล่นมานี่มีหมามีผู้เล่นมา
ช่วยเนี่ยกะไอ้
ละเด้ไอละ
กูบอกน่ะ
เหินเห่ามาเจ้ามีไผแหละกินกับเห่าก่อน
จิตเงินหาหมื่นหา มันก็ดีไป
พอเนาะ
ก็เท่าโจรมือเหินป
คนถูก
พอเนาะ
นั้น
สู่อยู่สุขจำบาย
วันมาตัวก็เหินนี่
มือจำเลื่อนมือหนา
พอเนาะ
แม่น
ตั้งจอนี่มือหนาอันพอเท่าจานแล้วอ่ะสู้คิดเป็นแก้วก็เป็นคำจนการจนกันนำหังมีมือหนา
เออ รับมันด้วยเด
พอหือลูก้นี่เหมือนนางฤทธิ์เก่งกา
ลูกเต่าเอาไปเท่า เอ้
หันรับมาดี
ยที่มีโชคและแล้ว
พร้อมเต็มดีหากมียามอีก
มาดิ ลงหมอนี่
เกี่ยวกามกีก็จีมาสู่
ระวังแยกของเดียวเฮ ไอ ระวังได้ช่วยเนี่ยกะไอ
และบัดเดียววันนี้เปิ้นว่ากาละคนยามอี
เมื่อก็ เออก็จะนานกะ เอ้กลมงมกลมงมกู
มันหากมียามอีอันละโคตันเฮานี่ห่างไว้นี่อาจะเฮาจีละอันแต่ก็เหมือนดัง
เออนั่นแหละ นั่น แม่นอแม่นอแม่นอเออเออเออเนี่ยแหละ
เช ย
เราเขาโลปก
อืมเออเนี่ยเนี่ย
ไม่แต่ว่าเดือวันนี้บ่
ขา
มันคือการไอเรา
ละขอเชิญเจ้าสารตานก็ในสักที
เชิญ นี่แหละเออ
และบัดเดือวันนี้เปิ้นว่าไผตานหน่อยบ่งสุนแก่ใจ
เลย แม่นอ ไอ้เทอมเนี่ย ว่าไอ้เทอมเนี่ยเลยจ้างเลย
ไผตานลายบ่งให้แก่ยา
แม่นอแม่
ไผตานเจเจบ่งแก้มฟูนดีโง่ควา
ไอ้นี่ก็ แม่นอแม่นอแม่นอ
ย
เฮ้ย
ก็ที่ว่าไปลายดีดูไอ้เครื่องเท่า อันจะกัน
เกี่ยวกับเขาแน่เนาะ
ใจเล็กเขียวร้อนก็มีกา
อ่า
ไหวมีแห้ง
มือหน้าค่อยเออเวลาหน้าค่อยตองแน
เจ้าว่าเลย
จากพ่อ่แม่ก็เมาเหล้า
หมอหมอหมอไอ้มือปะทูหมอหมอ
เล่นเนาะ
แม่หน่อยเนาะ
จับมันมันขับเขียน
แม่หน่อย
โอ้ย
เออ